อุตสาหกรรมยานยนต์นี่เป็นอุตสาหกรรมที่ มีการส่งออกมากที่สุด ของประเทศไทย เดิมเนี่ยเป็นพวกคอมพิวเตอร์อิเล็กทรอนิกส์ แต่ตอนนี้ ปรากฏว่าอุตสาหกรรมยานยนต์แซงขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งแล้ว ใน 7 เดือนแรกของปีนี้เรามีการส่งออกทั้งสิ้น 413,000 ล้าน แล้วก็มีการนำเข้า ประมาณ 226,000 ล้าน นั่นหมายความว่าเรามีการส่งออกสุทธิประมาณ 186,000 ล้าน แต่ถ้าเรามาดู Import Export ของประเทศไทย ปรากฏว่า 7 เดือนแรกเนี่ยขาดดุลการค้าไปประมาณเกือบ 600,000 ล้าน นั่นหมายความว่าอุตสาหกรรมยานยนต์นี่มีบทบาท ช่วยเศรษฐกิจของประเทศไทยเป็นอย่างมากนะครับ เพราะฉะนั้นพวกคุณทั้งหลายที่นั่งในห้องนี้ก็ได้โปรดภาคภูมิใจนะครับ ว่ามีส่วนช่วย GDP ของประเทศไทย ทีนี้ ปีนี้คาดว่าเราจะขายในประเทศประมาณ 1.3 ล้านคันนะครับ แล้วก็ส่งออกประมาณ 1.1 ถ้าเช่นนั้นเราก็จะผลิตรถยนต์ประมาณสัก 2.4 ล้านคัน ก็น้อยกว่าปีที่แล้วนิดหน่อย ทีนี้ในขณะนี้เนี่ยพูดถึงสัดส่วนการครอบครองรถยนต์ของบ้านเรา ประเทศไทยอยู่ที่ 18% ก็ถือว่ายังมีโอกาสที่จะขายได้อีกเยอะ เพราะอะไร เพราะว่าไต้หวันเนี่ยอัตราการครอบครองเขาอยู่ที่ 30% เกาหลี 37 EU 58 ญี่ปุ่น 59 ออสเตรเลีย 70 อเมริกา 78 นั่นหมายความว่าเรายังมีโอกาสขายรถยนต์ในประเทศไทยอีกเยอะนะครับ ยังไม่ต้องตื่นตระหนกกับยอดขายที่ตกลงในขณะนี้